ไอ้ใครเรียกมาเนี่ย
มึงรู้ไหมนะ ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินตั้ง5 ล้าน
5 ล้านเลยนะเว้ย
เออ
จริงอ่ะ
จริงด้วยไม่เชื่อมึงดู
ดูเลยเนี่ยกระเป๋าใหญ่ๆ5 ล้าน
เงินเฮียอะไรถุงเท้าเป็นฟ้อนเลย
นี่มึงไม่จำเป็นมึงไม่เป็นต้องพิสูจน์ถึงขนาดนี้ก็ได้เกมลิเกเขาต้องสมมุติเอา
ของใครอ่ะ
โอ้โหมีหน้ากากด้วย
ขายเอาของเรามา
ไอ้ที่ของเล่นทั้งนั้นเลย
ของเรามาซิงมาเล่น
ของใครนะ
เรามาซิง
ขนาดนั้นเลย
มีคน5 ล้านใช่ไหม
เงิน5 ล้าน
ทำไงพ่อ
กูเก็บไว้ก่อน
ครับ
และอีก2 วันกูทำสำเร็จแล้วกูจะเอาเงิน10,000ไปให้กับมึง
จัดไปเดี๋ยวผมรอที่บ้าน
โอเค
อย่าลืมเงินผมก็แล้วกัน
แล้วเจอกันแยกย้ายขึ้นเฝ้ามีช่องทางที่จะกำจัดไอ้สมทรงแล้ว
อีก
เจ้าพี่คิดเห็นเป็นอย่างไรเพคะ
ก็สนุก
ขอเดชะฝ่าบาท
มีอะไรจะสมศักดิ์
เกิดเรื่องใหญ่แล้ววิยะค่ะ
เกิดเรื่องอะไร
เงิน5 ล้านที่สมทรงจะนำไปหาได้ทำตามพระประสงค์ไม่ ได้เอาเงิน5 ล้านนั้นไปกินเหล้ากินเบียร์แล้วเอาเงิน5 ล้านเสพสุขกับผู้หญิงจนหมดแล้วผู้เจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอโอ้ย
เป็นความจริงผู้เจ้า
แต่ข้าไม่อยากจะเชื่อ
ฝ่าพระบาท
มาพอดีผู้เจ้าค่ะฝ่าบาท
บัดเวลานี้ เงิน5 ล้าน ถูกพวกโจรปล้นไปแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอสมทรง
โอ้ย เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ยังจะมีหน้า มาเฉยไฉอีกอย่างนั้นเหรอพระองค์รู้ความจริงหมดแล้ว
ที่จะพูดเป็นความจริง
ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมด หั
พบกับดาวตลกคู่ใจครับจุกจิก
วใจ ใจ
ชิมจิก
มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา
อย่าตบครับเดี๋ยวเหลิง
ภาพบุญมี
หรอ อย่าคิดว่าเป็นปุยนะ
และวาสนานำพา พอเนื้อทองให้เธอจงหัน มองมา โอ้ เสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่า ได้ แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นต้องทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืน ให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ โอ้เสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเธออย่าได้แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นต้องทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นต้องทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ โอมจงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
บทบาทการแสดงของน้องปุย ปรีญานุชครับ นางเอกใหม่เก้าครับ วันนี้รับบทบาทไปทางด้านสายใจ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจจาก FC
ขอบพระคุณท่านคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ
ของน้องปุยท่านนะครับ
ที่เมตตาหาพวกเรามาเล่นในวันนี้นะคะ ขอบคุณ ท่านสทปุ้ยนะคะ ขอบคุณพี่อุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณครอบครัวทีมปุยทุกคนนะคะ ที่มีรางวัลให้กับพวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนคลับน้องปุยด้วยนะคะ ขอบคุณเจออนค่ะ
นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ตามกันมาจากหลายจังหวัดเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ นักตำบล ชนบท ยังมี สาวโสดสดใส เพราะเกิดมาไกล เมืองกรุง ฐานะ ไม่สูง สวยสม เพราะเกิด มาไกล บางกอก อยู่แต่ บ้านนอกท้องนา สาวจึงไม่กล้า อวดโลก ไม่ชอบเดินชม อวดชม ไม่กล้า นั่งรถ ทดลองขอบคุณ FC น้องหมิวนะคะ เพราะยัง ไม่คล่อง สังคม
ใครใครเห็นแทนลองถาม ผิวขาวจังหลัง นั่งงองสวยจนได้ลองมา
เป็นไงมีดีกรีด้วยใช่ไหมพี่
โอ้โหมีสิ นางงามมันโปกไง
เรื่องจริงปะเนี่ย ฉันเชื่อคนง่ายไงพี่
แหม เราเนี่ยเชื่อคนง่ายนะเนี่ย
นี่พี่
ไม่
ชีวิตของฉันสายใจคนนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะที่เลี้ยงดูฉันมา
ก็ใช่ ก็ใช่อะสิก็เรามีกันสองคนเอง
พี่ ตั้งแต่ที่พ่อแม่ตายไปก็มีแต่พี่นี่แหละที่คอยเลี้ยงดูฉันทุกวันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยเป็นแม่ค้า
ใช่อะสิทุกวันก็ไปขายของทุกวันทุกวันเลยแต่วันนี้พี่ว่าหยุดทั้งวันดีมะ
ฉันก็ตั้งใจไว้เพราะว่าฉันน่ะเป็นห่วงพี่สมพร
เออใช่ด้วย
และพี่สมพรเขาเป็นแฟนฉันด้วยไม่รู้ว่าเขาอะได้กินข้าวหรือยังพ่อชอบใช้งานหนัก
แต่ อุ๊ยนึกขึ้นได้แล้ววันนี้เอาข้าวไปให้เขาไหม
ฉันก็อยากไปแต่ฉันก็กลัวพี่สมพรเขาจะเดือดร้อนนะสิพี่ เอ่ยต้องมีค่า เอ่ยเหมือนเพชรนิลจินดา เอ่ย ไม่มี ใคร รบกวน กล้าลวนลาม มีแต่ความสุขใจ เอ่ย ไรความทุกข์ ไปดีกว่า
ฉากนี้พ้นบาการแสดงหน้าเวทีของ น้องบิงพีรพัฒน์
ห้ามเทโอเคมีคุณลิเกวัยรุ่นรอรุ่น FC
ขอเสียงต้อนรับหน่อยแล้ว
ช่วยเชียร์ให้ผมดังปังปังสักที
ดังให้ดังสักที
ศิลปินและไม่สิ้นศรัทธาจงเมตตาดาตะดนตรีหากท่านไม่มีผมไม่มีแรงใจ
สัก เฮ้ย โชว์ความน่ารักครับผู้ชมครับน้องซันออกแล้วปรบมือดังๆเสียงมาเสียงมา
สวัสดีครับ ห้ามเทโอเคมีคุณ
ครับผมครับ
ลิเกวัยรุ่นรอรุ่น FC สวัสดีครับ
เฮ้ย
ช่วยเชียร์ให้ผมดังปังปังสักที
ช่วยเชียร์ให้ซันดังปังปังสักที
ศิลปินและไม่สิ้นศรัทธาจงเมตตานาตาดนตรีหากท่านไม่มีผมคงไม่มีแรงใจ
เฮ้ย ฮัลโหล
แฟนคลับพี่ปุยมีเสียงไหมครับ
แฟนคลับน้องมือขอเสียงมาแล้ว
แฟนคลับซันหมิวมีเสียงไหมครับ
แฟนคลับน้องหมิวเรา แฟนคลับน้องซันแฟนคลับน้องซัน
ขอเสียงให้กับแดนเซอร์หน่อยได้ไหมครับ วันนี้แดนเซอร์มีขนด้วย
เดี๋ยวใครกรี๊ดดังให้แดนเซอร์คนละ100ได้เปล่า
น้องนางคนดีรักกับพี่อย่าไปรักใคร พี่คนจริงใจนะรักใครเราไม่เคยรวนเร
รักใครไม่เคยลวนเล
น้องนางของพี่ วันนี้ได้มาพบหน้า วันเอ่ยควันตาพบหน้าอย่าทำรวนเร พี่คนรักจริงนะรักจังไม่เคยรักเร คบกับท่านหวานชื่นทุกคำทุกคืนไม่เคยรวนเร
น้องนางคนดีรักกับพี่จะไปรักใคร พี่คนจริงใจ รักใครและไม่เคยลวนเลรักใครไม่เคยลวนเล
รักสักหน่อยมาถึงน้อยค่อยรักก็ได้ รักไปคบไปสามวยหวานใจ
ใครรำให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
รักจริงนะรักจังไม่เคยรักเร่ คบกับท่านหวานชื่นทุกคำทุกคืนไม่เคยรวนเร
น้องนางคนดีรักกับพี่จะไปรักใคร พี่คนจริงใจ รักใครไม่เคยลวนเลรักใครไม่เคยลวนเล
รักสักหน่ ถึงร้อยค่อยรักก็ได้ รักไปคบไป ตามวัยขวัญใจลิเก สัตว์คนรักจริงนะรักจังไม่ใช่รัก
ใจ รักใครไม่เคยลวนเลรักใครไม่เคยลวนเล ความน่ารักของน้องซัน นี่ครับเพลงของผู้ชมทุกท่านฝากไว้เป็นกำลังใจ ปรบมือให้แดนเซอร์สักนิดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม 18 ปีผ่านไปแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ